เดี๋ยวน้องนวดให้ค่ะ อืม น้าอ้นน่ะอยู่กับน้องไปนานๆนะ น้องยังเด็กเลี้ยงคนแก่สองคนกับยายหนึ่งยังไม่ไหว
เบาได้เบานะเราอีคิว น้าไม่ได้หวังพึ่งอีคิวหรอก น้าขอแค่น้องโตขึ้นเลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระคนอื่นน้าก็ดีใจแล้ว
แต่แม่บอกว่าให้น้องดูแลน้าอ้นด้วย
ไม่เคยห่างแม่เนาะ แต่ว่าน้าอ้นรับรองเลยนะ อีคิวมาอยู่ที่นี่กับน้าอ้นนะรับรองว่า จะสนุกทุกวินาทีจนลืมบ้านเลขที่เลยล่ะ
เกรงใจค่ะ น้องขอแค่ความสงบก็พอ
อ้าว
แม่จีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะมาพอดีเลยนี่มากินพิซซ่ากันนะจีนะอ้นมาเยอะเลย
หูยพิซซ่า
อืมอืมอืม
ของโปรดน้องเลยค่ะ
ฮ่า
ขอบคุณมากๆนะคะน้าจี สวัสดีค่ะรุ่นพี่ วิกสวยดีนะคะ
โอ๊ย หยาบคาย ผมฉันจริงย่ะ
ขอโทษค่ะน้องตาไม่ดีเอง ผมพี่สวยมากเลยค่ะ
เอาหน่าเคียวโฮ อย่าไปถือสาน้องมันเลย พี่ชื่อเจนนะ
อุ๊ยชื่อเก๋ ภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษนี่แหละ พีเจนก็นกพิราบไง แม่น้องเจนตอนท้องชอบกินผักกาดดองตานกพิราบอะ
ไอซีค่ะ
ส่วนพี่ชื่อเลมอนนะ แฟนเจนมัน ส่วนไอ้ยายผมบ๊อบเนี่ย
พี่ชื่อเคียวโฮจ้ะ
น้องชื่อ อี คิว มาอยู่บ้านคุณน้าช่วงปิดเทอม ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สกายใช่ไหม เมื่อกี้เราได้ยินแพ่เธอเรียก
พ่อ
แม่ เฮ้ย พ่อ เฮ้ย
เรียกพ่อถูกแล้ว
<laughs> เราชื่อ อี คิว นะ มาเต้นด้วยกันไหม
ไม่เอาอ่ะเราไม่ถนัดเต้น
อืม